สวัสดีครับวันครอบครัวครับ วันนี้อยู่บ้านครับ หาอะไรทำ ห่อมะม่วงดีกว่านะครับ ปีนี้ต้นนี้ไม่เป็นเขียวเสวย ไม่มีสักลูก แต่ต้นนี้โอ้โห ปีที่แล้วไม่เป็นปีนี้สุด น้ำดอกไม้ครับ ดูครับ ดูความที่มันจะเป็น เยอะมาก หนักจนจิ้มดินเลยนะครับ เริ่มเหลืองแล้วนะครับ ต้นเดียวนะครับ อยู่บ้านครับพักผ่อน ห่อมะม่วงวนไป อันนี้ก็ไม่รู้พันธุ์อะไรตอนซื้อก็ถามคนขายอยู่แต่พอมาปลูกนานแล้วลืม อันนี้ก็ไม่รู้พันธุ์อะไร โชคอนันต์ ฟ้าลั่น ต้นนี้ปีที่แล้วไม่มีครับ ปีนี้ได้กินครับเยอะด้วย อันนี้ไม่ต้องห่อ ฝรั่งก็มีครับแต่ฝรั่งไม่ค่อยได้กินหรอกครับหนอนเจาะ ไม่ได้ห่อด้วย ดูครับ ทะลุกำแพง กล้วยก็มีครับ ก็ได้กินอยู่ครับปลูกอันไหนกินอันนั้น ต้นนี้ปีที่แล้วไม่เป็น เขียวเสวย ปีนี้ได้กิน ส่วนต้นนี้สองต้นนี้ได้กินครับปีที่แล้วก็ได้กิน ปีนี้ก็ได้กิน ครับ บรรยากาศดีครับวันนี้ ยังไม่เห็นพระอาทิตย์ขึ้นเลย นะครับ มืดครึ้ม เหมือนจะตกแต่ไม่ตก โอเคครับ วันหยุดอีกวันหนึ่งกับการอยู่บ้านกับครอบครัว สงกรานต์นี้เที่ยวให้สนุกครับ ปลอดภัย ดูแลตัวเองด้วยครับสวัสดีครับ